สวัสดีค่ะโซนนะคะ Honesty Solution ค่ะ วันนี้นะคะเรามานำเสนอ Walkway ในรูปแบบใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้โซนจะพาไปดูค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Walkway ของ Honesty Solution นะคะ เป็นยังไงค่ะ ตามเข้ามานะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นทางเดินนะคะ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราขึ้นบันไดมานะคะ แล้วก็จะมี Walkway สำหรับเดินบนหลังคานะคะ เพื่อให้มันสะดวกต่อการติดตั้งหรือสะดวกกว่าการ service นะคะ ZAM Walkway ของ Honesty Solution นะคะ ที่ซนบอกค่ะ สามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ สิ่งที่เราสามารถที่จะให้ลูกค้าดูได้ก็คือมี 3 แบบด้วยกันเนาะจริงแล้วเวลาช่างแล้วก็คนงานนะคะ เวลาเดินสวนกันจะค่อนข้างอันตรายเนาะเพราะพื้นที่มันค่อนข้างแคบค่ะ 35 เซนเอง จริง ๆ แล้วเนี่ยค่ะ ZAM Solar Walkway นะคะ สามารถที่จะเดินได้แบบนี้ค่ะ เราทำทางพักไว้อยู่ตรงกลางนะคะ ทางพักนี้จะทำให้ช่างเนี่ยสามารถหยุดรอก่อนที่จะเดินไปข้างหน้าได้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยจะได้ไม่ต้องสวนทางกันเพราะมันเป็นที่แคบๆแล้วก็อันตรายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะสูงมากเลยสูงแบบน่าจะ 10-20 ชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินสวนกันบนทางข้างบนนะคะ จะทำให้เกิดอันตรายนะคะ ค่ะส้มจะมาบอกนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ZAM Walkway ของเราทั้งหมด 1 เซตเนี่ยประกอบไปด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้ว Walkway ที่เป็น SAM ของเราเนี่ยจะประกอบด้วยอุปกรณ์ทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะคะ ชุดแรกเลยค่ะก็คือ SAM ที่โซนยืนอยู่เนี่ยค่ะจะยาวทั้งหมด 2 เมตรด้วยกันนะคะ ซึ่ง 2 เมตรเนี่ยจะเป็น SAM ที่เป็น zinc อลูมิเนียมแมกนีเซียมนะคะ ชิ้นที่ 2 ค่ะก็คือเป็นชิ้นที่เราเรียกว่า rib นะคะ rib เนี่ยจะเป็นตัวต่อระหว่าง SAM ในแต่ละตัวนะคะ แล้วก็ พ่วงท้ายไว้ที่ SAM ด้านท้องไม่ให้มันโค้งงอนะคะ อันนี้คือ rib ค่ะ ใน 1 เซตจะมี rib ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่ 2 ค่ะ อุปกรณ์ที่ 3 ค่ะ คือตัวน็อตนะคะ ตัวน็อตเนี่ยจะมีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียค่ะน็อตเนี่ยทำหน้าที่ก็คือต่อเข้าไปตรงหัวของ rib เนี่ยค่ะทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ เพื่อที่จะเกาะกับ SAM ของเราตัวนี้ค่ะ เพื่อให้มันแข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดเห็นก็จะเป็นช่วงข้างๆเนี้ยค่ะ ทุกข้างก็คือจะมี rib ที่เกาะอยู่ระหว่าง SAM ในทุกๆอันนะคะ จะมีทั้งหมด 8 ตัวค่ะ ตัวน็อตเนี้ย ตัวที่ 3 นะคะ ในส่วนของตัวที่ 4 ค่ะ ก็คือสกรูตัวเล็กตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าเห็นนะคะ สกรูเนี่ยก็คือจะวางไว้บน rib นะคะ ซึ่งเชื่อม rib และกับ SAM เพื่อให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดดูในตัวนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าสกรูเนี่ยจะอยู่บนหัว rib ทุกอันนะคะ สกรูลงไปเพื่อให้มันแข็งแรงมากขึ้นค่ะ เชื่อมระหว่าง rib กับ SAM Walkway ของเราค่ะ อันนี้คือตัวที่ 4 แล้วเนาะ ตัวที่ 5 ค่ะ ก็คือจะเรียกว่าสกรูนะคะ สกรูเนี่ยเวลาเราติดตั้งก็คือเราถอดตัวสกรูตัวเก่าออก แล้วก็ใส่ตัวสกรูตัวนี้ไปค่ะ แต่ตัวที่ 5 ก็ต้องมีตัวที่ 6 ด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวยางค่ะ แล้วก็จะมีตัวยาง EDPM rubber นะคะ เพื่อที่จะกันระหว่างสกรูแล้วก็ตัว SAM แล้วก็ตัวหลังคาค่ะ ไม่ให้มันรั่วซึม เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือเป็น 6 องค์ประกอบนะคะของ SAM ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เนาะซันได้บอกว่า ZAM Walkway มีทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันนะ สมมติถ้าเกิดเราไม่ติดตั้ง ZAM Walkway บนหลังคาโดยตรงอะค่ะ เราสามารถวางไว้บนรางได้นะ เกิดกรณีลูกค้าเนี่ยไม่สามารถเจาะหลังคาได้นะคะ เดี๋ยวซันจะพาเดินไปดูค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ZAM Walkway นอกจากติดแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็น step ค่ะ ก็คือติดบนรางได้ด้วยนะคะ ตามมาค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นในกรณีที่เราเนี่ยใช้ตัวสำหรับตัวยึดกับหลังคานะคะ ที่เรียกว่า L feet เนาะ เพราะฉะนั้น L feet เนี่ยเราก็ทำการถอดน็อตตัวเก่าออกเนาะ แล้วเราก็ใช้น็อตตัวใหม่ที่มากับตัว L feet เนี่ยค่ะ เจาะลงไปที่หลังคาให้เกิดหลังคาเจาะได้เนาะ ในกรณีที่หลังคาเจาะไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนเป็นคลิปล็อกหรือเป็นอุปกรณ์ตัวอื่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอ L feet ปุ๊บเราก็ต่อเข้ากับรางนะคะ รางเนี่ยเป็นรางอลูมิเนียม อยู่ที่ลูกค้าเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแปลูกค้าเนี่ยอยู่ที่กี่เมตร อย่างเช่นงานตัวนี้ค่ะ แปจะอยู่ประมาณ 1 เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยรางตัวนี้ก็จะยึดทุกๆ 1 เมตรนะคะ พอยึดรางเสร็จปุ๊บอะค่ะ มันก็จะต่อเข้ามาอยู่กับตัวwalkway ของเรานะคะ ซึ่งเชื่อมกับล็อก nut ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็น system แรกในการติดตั้งนั่นก็คือการติดตั้งคู่กับรางค่ะ ในส่วนของ walkway ค่ะ ทำไมเราถึงต้องเลือก ZAM Walkway มาเป็น Product ใหม่ของเรานะคะ จริงๆแล้ว ZAM Walkway อะค่ะ มีข้อดีต่างจากยี่ห้ออื่นๆนะคะ ถึง 3 ข้อด้วยกันนะคะโซขออนุญาตบอกข้อแรกก่อนละกันนะคะ ข้อแรกของเราเนี่ยก็คือ ZAM Walkway เนี่ยค่ะทำให้เกิดความปลอดภัยกับลูกค้านะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดดูดีไซน์ของเราอะค่ะ ZAM Walkway จะปั๊มนูนขึ้นมาเพื่อให้มันยึดกับขาของเราค่ะ ถ้าเกิดเห็นว่าเวลาเราเดินเนี่ยค่ะ เราจะไม่ลื่น เพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือ SAM เนี่ยยึดขาของเราไม่ให้มันลื่นไหลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือมีฝุ่นนะคะ อันนี้คือข้อแรกค่ะ ในส่วนของข้อที่2นะคะ ZAM Walkway ของเราเนี่ยง่ายต่อการติดตั้งนะคะ ง่ายยังไง ง่ายก็คือมันค่อนข้างน้ำหนักเบาค่ะ ช่างเนี่ยสามารถยกแล้วก็ทำงานติดตั้งได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ติดตั้งง่ายนะคะ ของเราจะเหมือนต่อเลโก้ค่ะลูกค้า ก็คือพูดง่ายๆก็คือวาง SAM ปุ๊บแล้วประกอบตาม structure ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นการติดตั้ง SAM เนี่ยจะค่อนข้างง่าย และเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็รวดเร็วค่ะ ในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ SAM เนี่ยมีส่วนดีก็คือมันค่อนข้างทนทานค่ะ แล้วก็ไม่มีสนิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยค่ะ Honesty Solution เนี่ยค่ะได้ดีไซน์ ZAM Walkway เนี่ยมาเพื่อช่างหน้างานนะคะ มาเพื่อผู้รับเหมาเพื่อทำงานโซล่าได้อย่างเรียบร้อยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้ที่เรามาติดตั้งนะคะ ต้องขอบคุณสถานที่นะคะ อาจารย์เก่งค่ะ จากบ้านแดดดีแอ่งทองนะคะ ขอบคุณนะคะ อาจารย์เก่ง ค่ะ อีกทีมหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้จริงๆในส่วนของบุคลากรที่ขึ้นมาติดตั้งบนหลังคาอันนี้นะคะ ก็คือทีมช่างโซลาร์เซลล์4ภาคนะคะ เป็นช่างต๊อปกับช่างแบร์และทีมงานนะคะยังไงขอบคุณพี่ๆโซลาร์เซลล์4ภาคมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะซนก็หวังว่านะคะคลิปเนี้ยที่เราทำมาสั้นๆเนี่ยจะทำให้พี่ๆช่างโซลาร์เซลล์นะคะหรือผู้รับเหมาติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเข้าใจง่ายขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ZAM Solar Walkway อะค่ะ ติดตั้งง่ายแล้วก็สะดวกยังไงนะคะ ยังไงติดตามเราได้นะคะทางช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่า Facebook นะคะ หรือติดต่อเข้ามาทาง LINE แอดได้นะคะยังไงขอบคุณมากๆนะคะ